ตั้งใจฟังให้ดีนะ เพราะสิ่งที่อาจารย์กำลังจะพูดต่อไปนี้ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆสำหรับคนปีมะโรงในเดือนตุลาคม 2568 ดวงของเจ้าปีนี้ เรียกว่าอยู่ในช่วงเปลี่ยนสนามชีวิต ดาวใหญ่โคจรแรง ดาวคู่ศัตรูเข้าทับเรือนชะตา และมีดาวมรณะทับจุดโชคลาภแบบตรงๆอาจารย์บอกเลยว่า เดือนนี้ใครที่เกิดปีมะโรง ต้องฟังให้ดีอย่าประมาทแม้แต่นาทีเดียว เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น มันมีทั้งโอกาสใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในพายุ และเงามืดที่พร้อมจะกลืนทุกอย่าง ถ้าจะเผลอ อาจารย์พูดตรงๆเลยนะ เดือนนี้มันคือเดือนที่คนปีมะโรง จะรู้เลยว่าชีวิตจริงมันไม่ได้ง่ายเหมือนที่คิด ดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงมันเดินชนดาวกรรมเก่า หมายความว่าเรื่องบางอย่างที่เคยหลบเคยเลี่ยงเคยปิดไว้ มันจะกลับมาให้ชำระแบบชัดๆ ใครที่มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน เจ้านายหรือหุ้นส่วนระวังจะมีการแตกหัก แบบฟ้าผ่ามีเรื่องให้ต้องเลือกว่าจะอยู่ หรือจะไป จะยอมหรือจะลุกขึ้นสู้ แต่จำไว้นะ อาจารย์เตือนแรงๆเลยว่า ถ้าจะสู้เดือนนี้ต้องสู้ด้วยสมองไม่ใช่อารมณ์ เพราะถ้าหลุดเพียงนิดเดียวดวงจะพังยาวทั้งปลายปี ในเรื่องการงานดาวเจ้านายแรงมากในเดือนนี้หมายถึง เจ้านายจะจับตาดูคุณแบบละเอียดทุกฝีไม้ลายมือ ใครที่เคยทำงานแบบขอไปที ระวังจะถูกตำหนิถูกเรียกประชุมแบบไม่ทันตั้งตัว แต่สำหรับคนที่ตั้งใจทำจริง มันกลับกลายเป็นจุดโชคเพราะดาวแห่งชื่อเสียงยังมีแรงหนุนอยู่ อาจารย์บอกได้เลยว่า เดือนนี้ของปีมะโรง ใครอดทนได้จะเปิดทางเจริญ แต่ใครหลุดอารมณ์จะโดนปิดประตู ดังนั้นอย่าพูดแรงกับคนที่ถืออำนาจ อย่าตอบโต้เจ้านายด้วยอารมณ์แม้เขาจะไม่ยุติธรรมเพราะกรรมดวงเดือนนี้ ถ้าปะทะกับผู้ใหญ่ชีวิตจะติดล็อกบางคนในปีมะโรง จะเจอข่าวลือข่าวเสียหายบางเรื่องไม่จริง แต่จะถูกพูดต่อให้กลายเป็นจริง ถ้าใจไม่มั่น จะพังทั้งชื่อเสียงทั้งความสัมพันธ์ในที่ทำงาน อย่าลืมว่าเดือนนี้เป็นช่วงที่คำพูดแรงกว่าดาบ อาจารย์เตือนเลย อย่าพิมพ์อย่าพูดอย่าโพสต์อะไรที่เกี่ยวกับอารมณ์หรือความไม่พอใจในงาน เพราะมันจะย้อนกลับมาทำร้ายคุณเอง แต่ถึงจะมีพลังแรงขนาดนี้ มันก็ยังมีทางรอด ดาวโชคยังอยู่ในเรือนเงิน แปลว่า คนปีมะโรงจะได้เงินจากสิ่งที่ไม่คาดคิด โดยเฉพาะคนที่ทำงานเสริมขายของออนไลน์ หรือมีอาชีพอิสระ จะมีลูกค้าจากที่ไกล หรือจากคนแปลกหน้าที่อยู่ต่างจังหวัด เข้ามาช่วยเพิ่มรายได้แบบงงๆ เหมือนฟ้าเมตตาช่วยในวินาทีสุดท้าย แต่ขอเตือนว่าอย่าหลงดีใจเร็ว เพราะเงินนั้นเข้ามาง่าย แต่ก็ออกไว ใครที่ได้เงินก้อนอย่าคิดซื้อของฟุ่มเฟือย หรือเชื่อใจใครให้ยืมเด็ดขาด เดือนนี้ถ้าใครยืมเงิน คุณไปมีโอกาสสูงมากกว่าจะไม่ได้คืนด้านโชคลาภดาวเสี่ยงโชคของปีมะโรง ยังมีแรง แต่แรงแบบสั้นๆแรงแบบเฉียบ หมายความว่าถ้าจะเสี่ยงต้องเสี่ยงแบบพอประมาณ อย่าทุ่ม อย่าตามเพื่อนอย่าเชื่อข่าวลือเลขมงคลในเดือนนี้ จะอยู่ในกลุ่มเลข 3 8 9 โดยเฉพาะเลขที่เกี่ยวกับวันเกิดของคุณเองหรือของพ่อแม่ จะให้พลังหนุน อาจารย์ขอเตือนแรงๆว่า ถ้าจะเสี่ยงโชคให้เสี่ยงด้วยบุญ ไม่ใช่ความโลภทำบุญก่อนเสมอแล้ว ค่อยเสี่ยงจะมีแรงดึงดูดมากกว่าส่วนความรักสำหรับคนมีคู่เดือนนี้ ระวังอารมณ์ชนกันแรงมาก เหมือนดาวพุธกับดาวอังคารมาชนจุดความสัมพันธ์ อาจารย์พูดตรงๆว่าคำพูดเดียวอาจทำให้ความรักที่สร้างมาหลายปีพังได้ในวันเดียว อย่าประมาทอย่าทดลองอารมณ์ อย่าทดสอบใจอีกฝ่าย เพราะจะได้คำตอบที่คุณไม่อยากได้ สำหรับคนโสดดวงความรักจะมาพร้อมงานหรือการเดินทาง แต่เป็นรักที่ยังไม่มั่นคงบางคนจะเจอคนที่พูดหวาน แต่แอบมีเจ้าของ อาจารย์เตือนแรงเลย อย่ารีบตกหลุมรักเพราะเดือนนี้หลุมลึกมากในด้านสุขภาพดาวพลังตก ทำให้เหนื่อยง่าย เครียดสะสมบางคนจะเริ่มมีอาการนอนไม่หลับ ปวดหัวเรื้อรัง หรือมีปัญหาเรื่องระบบเลือดความดันอาจารย์เตือนว่าอย่าฝืนอย่าคิดว่าร่างกายไหว เพราะถ้าล้มในช่วงนี้จะใช้เวลาฟื้นนานมาก ควรไปทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล หรือบริจาคเลือด จะช่วยลดแรงกรรมจากดาวเสาร์ได้ดี เดือนนี้ยังมีจังหวะที่เรียกว่า กรรมเร่งคืน หมายถึง เรื่องที่เคยทำไว้จะย้อนกลับมาไว ใครที่เคยช่วยคนไว้ จะได้รับผลดีแบบทันตาเห็นได้รับข่าวดีจากเรื่องที่ไม่คาดคิด แต่ใครที่เคยพูดร้ายคิดร้าย หรือทำให้คนอื่นเสียใจในอดีต จะถูกย้อนคืนแบบแรงและเร็วอาจารย์พูดตรงๆว่า เดือนนี้ของปีมะโรง เป็นเดือนที่กรรมไม่รอชาติหน้า อาจารย์อยากให้ทุกคนปีมะโรง ตั้งใจฟังนะ เพราะช่วงกลางเดือนจะมีดาวย้ายครั้งใหญ่จากเรือนบารมี เข้าเรือนมรณะ ช่วงนั้นแหละ คือช่วงที่ต้องระวังคำพูดการตัดสินใจ และการเดินทางทุกครั้ง อย่าขับรถเร็วอย่าทะเลาะในที่สาธารณะ และอย่าเชื่อใจใครที่เพิ่งรู้จัก อย่าประมาทเด็ดขาด เพราะดวงเดือนนี้ ใครใจร้อนพังใครนิ่งรอด ถ้าใครรู้สึกว่าชีวิตมืดมนอาจารย์บอกได้เลยว่า ยังมีทางสว่างรออยู่ดาวบุญยังไม่ดับเพียงแต่ต้องรู้จักจุดไฟในใจตัวเอง อาจารย์ขอให้เริ่มเดือนนี้ด้วยการปล่อยวางสิ่งที่ผูกพันแต่ไม่ดี ทำบุญอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร และสวดมนต์ทุกคืนก่อนนอน จะช่วยให้พลังดาวร้ายอ่อนลง อาจารย์ขอฝากเคล็ดลับเล็กๆสำหรับคนปีมะโรงเดือนนี้ ให้ไปกราบพระปางนาคปรก หรือพระปางมารวิชัย จุดธูป9ดอก ขอพร เรื่องการป้องกันภัยการรอดจากศัตรู และตั้งจิตว่า ขอให้ทุกสิ่งร้ายกลายเป็นดี ทุกสิ่งที่ดีจงเพิ่มขึ้น แล้วทำบุญปล่อยปลา9ตัว จะเป็นการแก้ดาวมรณะได้อย่างดี และสุดท้ายนี้อาจารย์อยากพูดแรงๆอีกครั้ง อย่าประมาทกับเดือนตุลาคมนี้แม้แต่นาทีเดียว เพราะมันคือเดือนที่ดวงจะทดสอบใจของคนปีมะโรงว่า คุณพร้อมจะโตหรือยังพร้อมจะรับพลังใหม่ หรือยังพร้อมจะปล่อยสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในชีวิต หรือยัง ถ้าคุณผ่านเดือนนี้ได้ คุณจะได้เห็นแสงใหม่ในเดือนพฤศจิกายนอย่างแน่นอน อาจารย์ขอให้พรเลยนะ ขอให้คนปีมะโรงทุกคนพ้นเคราะห์พ้นภัยรอดจากศัตรูทั้งปวง ขอให้แรงกรรมกลายเป็นแรงบุญ ขอให้เจ้านายเห็นค่า ขอให้ศัตรูอ่อนกำลัง ขอให้โชคลาภเข้ามาแบบไม่คาดคิด และขอให้ทุกท่านมีสติทุกวัน ถ้าฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกใช่รู้สึกว่าอาจารย์เตือนโดนใจอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะ เพราะอาจารย์จะมาบอกพลังดวงเดือนหน้าให้แบบละเอียดเหมือนเดิม ใครอยากรู้ก่อนใครว่า เดือนพฤศจิกายนดาวอะไรจะเปลี่ยนชีวิตคนปีมะโรง ติดตามช่องของอาจารย์ไว้เลยแล้วเจอกันในคลิปหน้า